มาชมกันต่อครับนิสสันฟรอนเทียร์ โอ้โหโอ้โห โยกซ้ายโยกขวาโยกซ้ายโยกขวาครับ เดินหน้ามาแล้วก็กลับรถครับ ถอยเลย ถอยเลยถอยเลยถอยเลยนิสสันฟรอนเทียร์ อ้าว พอครับพอโอ้โหถอยได้สุดเลยครับคันนี้ครับสุดยอดเลย ถอยกันแบบสุดๆกันไปเลยครับ อย่างนี้รถไถบอกว่าสบาย ดันนิดเดียวพอครับอย่างนี้ครับ นี่ฮะดูดิฮะโอ้โหถอยได้สุดเลยสุดยอด พาเพื่อนๆมาชมการทำงานของรถดั้มนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ เรามาชมกันต่อครับนิสสันเช่นเดียวกัน นิสสันน้องบอลครับ แหมเลอะได้ใจเลยครับคันนี้ฮะ โอ้โห มีหินก้อนใหญ่ๆมาด้วยนะครับ ดูดิ <laughs> มีก้อนใหญ่ๆมาด้วยครับ จะเทออกหรือเปล่าเอ่ยเรามาลุ้นกันเอาครับคุณตัวเขาก็ จอดรถไถเพื่อเป็นเกณฑ์ให้รถดั้มถอยครับ นี่ครับรถดั้มต้องถอยไปข้างๆของรถไถครับเอาเบาเบาเบา เอายกดั้มเลย ค่อยๆครับสังเกตไหมฮะว่าเขาจะค่อยๆยกกันนะครับวันนี้ยกเร็วไม่ได้เพราะว่ามีหินปนมาด้วยครับ หินมันจะกระแทกฝาท้ายครับเขาจะต้องค่อยๆยก ต้องดูจังหวะให้ดีครับ ดูฮะดู หินก้อนเบ้อเร่อเลยครับ <laughs> เห็นไหมครับสังเกตดูให้ดีนะฮะ เขาก็จะมีเทคนิคในการยกนะครับนะฮะก็คือจะยกเร็วไม่ได้ เพราะบางครั้งยกเร็วเกินไปนั้น หินมันจะกระแทกฝาท้ายบุบหมดนะครับอ้าวยังไม่ออกครับยังออกไม่หมดครับ ฝาท้ายอ้าไปแล้วครับ <laughs> รถไถช่วยครับนี่ครับโอ้โห รถไถต้องช่วยครับไม่อย่างนั้นหินเข้าไปคาครับ อ้าวเดินหน้าเลย ออกหมดแล้ว เห็นไหมฮะรถไถช่วยครับ โอ้โหคันนี้ก็มีก้อนใหญ่มาอีกครับดูสิฮะ ก้อนเบ้อเร่อเลยครับ ดูครับ ก็จะเทลำบากกันหน่อยครับ เพราะว่าจังหวะของหินนั้นบางทีจะไปงับฝาท้ายไว้นะฮะเอาเบา ยกดำเลย เราจะค่อยๆยกกันนะครับ สังเกตให้ดีครับก็จะค่อยๆยกกัน เห็นไหมครับยกคลิงนี่โหรถสะเทือนเลย <laughs> เสร็จแล้วคันต่อไปมาเลยครับ ทำงานกันทั้งวันครับ เอาถอยมาเลยถอยมาเลย สู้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 มาเลยครับมาเลย โยกเยกเอ้ยโยกเยกครับฮะโอ้โหจะโยกเยกกันหน่อยครับ ทางนั้นก็จะเป็นหลุมเป็นบ่อนะฮะ พาเพื่อนๆมาชมโตโยต้า กันสักหน่อยนี่ เอา เทเลยครับเทเลย แหมใหญ่มากเลยครับ ใส่ล้อใหญ่ทั้งสูงทั้งใหญ่มากเลยครับ เอาถอยเลยครับถอยเลย โตโยต้ามาอีกหนึ่งคันครับ เสียบข้างๆไปเลยครับ เสียบข้างๆแล้วก็ยกไปเลยครับโอ้โหมาคู่กันเลยครับดูเลยฮะ สองคัน โตโยต้าโฟวิน โอ้โหหิน โอ้ ถ้าคันไหนยกเร็วนะฮะเพื่อนๆจะได้ยินเสียงนะฮะกุ๊บแก๊บกุ๊บแก๊บกุ๊บแก๊บไปหมดเลยครับ เพราะว่ามีหินปนมาด้วยนะฮะ เอาสู้ๆกันไป รถไถมินิก็ลุยต่อครับ ไม่กลัวเหมือนกันครับ มาชมน้องเป้ยกันต่อครับ เฮ้ยเล่เฮ้ยเอ้าเฮ้ยเล่เฮ้ย เฮ้ยเล่เฮ้ย โอ้ย เหนื่อยหน่อยนะอยู่กับฉัน เหนื่อยหน่อยนะอยู่กับฉัน <laughs> เหนื่อยก็ไม่กลัวครับรถดั้มทำเงินครับ วิ่งงานแล้วได้เงินครับ ดีกว่าจอดอยู่ที่บ้านเฉยๆแล้วไม่ได้เงินครับ จะเก่าแค่ไหนก็ยังหาเงินได้ คนไทยเก่งนะครับนะฮะ สามารถดัดแปลงรถเอามาใช้งานได้ แบบงานหนักๆงานโหดๆก็ลุยได้ครับไม่กลัวครับดูดิสุดยอด ว้า เขาจะค่อยๆเทไปเรื่อยๆเทไปเรื่อยๆครับ เทเร็วไม่ได้ เหนื่อยหน่อยนะอยู่กับฉันโอ้เย่ <laughs>